กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ดิฉันขออนุญาตให้ความรู้กับทุกท่านนะคะ ในเรื่องตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีค่ะ จะสังเกตใช่ไหมคะว่าเหตุใดสมเด็จพระราชินีจึงได้สวมตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาไว้ตลอดเวลาขณะที่พระองค์เสด็จออกงานต่างๆ โดยบางคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมไม่สวมสร้อยเพชรเครื่องเพชรที่มีมูลค่ามหาศาล เราจะมาทำความรู้จักกันค่ะว่า ตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา มีความสำคัญเช่นไร งดงามสมพระเกียรติเครื่องขัตติยราช อิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ หรือ ตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ มจก.ในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชโองการประกาศเรื่องสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ซึ่งภายหลังจากนั้นได้มีการเผยแพร่ภาพขณะที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงประกอบพระราชพิธี สถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเป็นการประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้ในพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ ตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ มจก.แก่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นสำรับแรกในรัชสมัยรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส โดยเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ในโอกาสครบรอบการสถาปนากรุงเทพมหานคร เป็นราชธานีครบ 100 ปี ในพุทธศักราช 2425 สำหรับพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์ที่สืบเนื่องโดยตรงในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือผู้ซึ่งพระบรมวงศานุวงศ์ดังกล่าวได้เสกสมรสด้วย นอกจากนี้ยังสามารถพระราชทานแก่ประมุขของต่างประเทศ สำหรับเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ได้มีการพระราชทานครั้งล่าสุดคือในรัชสมัยรัชกาลที่ 9 แด่สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลฮาลิม มูอัสซัม ชาแห่งมาเลเซีย เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2556 ในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ขณะเดียวกันตราจุลจักรคือหนึ่งในสำรับเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์แก่สมเด็จพระราชินีสุทิดา โดยตรามหาจักรีบรมราชวงศ์มจก.1 สำรับประกอบด้วยตรามหาจักรี ตราจุลจักรี และดาราจักรี สายสร้อยและแพรแถบ ซึ่งในภาพคือตราจุลจักรี รูปจักรและตรีศูล ขัดกันเบื้องบนเป็นเครื่องอัษฎาวุธ อันประกอบด้วยพระแสงหอกเพชรรัตน์ พระแสงดาบเชลย พระแสงตรี พระแสงจักร พระแสงดาบและเขน หรือดาบและโล่ พระแสงธนู พระแสงของ้าวแสนพลพ่าย พระแสงปืนคาบชุดข้ามแม่น้ำสะโตง และเครื่องพิชัยสงครามไขว้กัน ทำด้วยทองและมีคาถาภาษิตในวงจักรเหมือนกับตรามหาจักรีว่า ติรัตเน สกรัตเถจะสัมพังเสจะมะมายะนังสกราโชชุจิตตัญจะสกรัตถพิวัฒนัง ทั้งนี้ตราจุลจักรีสำหรับพระราชทานฝ่ายในมีลักษณะเช่นเดียวกับฝ่ายหน้า แต่ขนาดเล็กกว่า ขอขอบพระคุณข้อมูลจากชิดนัยมีชัย จากนิตยสารแพรว ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ทราบนะคะว่า ตราที่สมเด็จพระบรมราชินีนั้นนะคะ ได้ทรงสวมใส่นั้นนะคะ มีเกียรติคุณยิ่งนะคะ ในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา มีตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ดังนั้นจึงเป็นตราสำคัญประจำพระองค์ค่ะ เป็นขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ ตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ มจก. จึงเป็นสิ่งสูงสุด ที่ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี คู่ควร คู่บุญบารมี จักรีเกริกฟ้า เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ทวยเทพไทยประทานองค์ลงสู่ลา เป็นปิ่นปกไพรฟ้าประชาสยาม คือมิ่งขวัญจักรีวงศ์คู่องค์ราม เจิมพระนามสมเด็จสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ ทรงงามพักผ่องเพ็ญเด่นดารา ประกายดาวดังดวงเนตรเปี่ยมเมตตา ปวงประชาล้วนจงรักเทิดภักดี พระปรีชาองค์อาชาตินักรบ ราชน้อมนบเทิดองค์พระทรงศรี พระคู่ขวัญคู่บุญญาคู่บารมี พระบรมราชินีศรีชาติไทย พระดังเพชรเลอค่ามาจากสวง มาสู่ปวงถ้วยราชเป็นวาสนา ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจราชาคู่บารมี พระปรีชาองค์อาชาตินักรบ ราชน้อมนบเทิดองค์พระทรงศรี พระคู่ขวัญคู่บุญญาคู่บารมี พระบรมราชินีศรีชาติไทย พระดังเพชรเลอค่ามาจากสวง มาสู่ปวงถ้วยราชเป็นวาสนา ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจราชาคู่บารมี